สวัสดี พ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพ ในช่องทาง YouTube หนึ่ง เจริญซาวด์ทุกๆท่านนะครับ เป็นช่วงเที่ยงๆนะครับของวันที่ สิบหก เดือน แปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สินค้าเข้าใหม่ นะครับ สวยๆทุกตัวนะครับ วันนี้ ก็ไปดูตัวแรกกันก่อนเลยนะครับ หนึ่ง เจริญซาวด์บ้านหนองยาลังกา อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ ติดในเมืองนะครับ ท่านไหนสนใจมา รับที่ร้านนะครับ ก็ แนะนำนะครับ หรือท่านไหนไม่สะดวกมานะครับ ก็เรามีบริการนะครับ จัดส่งทั่วประเทศนะครับ สินค้าอาจจะช้านิดนึงนะครับ เพราะว่า ผมจะส่งกับบริษัทนิ่มนะครับ เพราะว่า เขาดูแลสินค้าเรา ดีนะครับ ปลอดภัยถึงไม่มีเสียหายประมาณนี้นะครับ นี่เป็นตู้ของบริษัทเอกซาวด์นะครับ เป็นตู้เสียงกลางนะครับ สิบสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้เขาสลักเพจมาเป็นเอกเอกซาวด์นะครับ มีเพจนะครับ ก็คือตู้ของบริษัทเอกทั้งหมดนะครับ เป็นทรง ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นทรงประมาณนี้ มีหูจับด้านข้างนะครับ แล้วก็เบ้าเสียบด้านล่างนะครับ ตัวนี้ขออนุญาตขายพร้อมดอกนะครับ ตัวนี้ไม่มีตะแกรงนะครับ ช่องลมผ่อนลมออกฝั่งนี้นะครับ สภาพสวยๆ ดอกโค้งหล่อนะครับ แหลมเป็นโอบอ้อมนะครับ มี network นะครับ มี network เป็นของเอกเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เอกซาว สองใบนะครับผม ดอกโค้งหล่อสวยๆนะครับ ใบละ สองพันเก้าร้อย พร้อมดังนะครับ สวยๆเลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ผมนอนไว้นะครับผม Power นะครับ อ่า เอ บี แปดร้อย ซี อาร์ นะครับ ของค่ายเอกซาวเหมือนกันนะครับ สอง Channel นะครับ สอง Channel นะครับ ตัวนี้มือหนึ่งก็ เขาปรับขึ้นนะครับ น่าจะอยู่ประมาณที่ เก้าพัน นะครับ เพราะว่าด้วยอะไหล่ด้วยอะไรต่างๆมันปรับขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นราคาแบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับ ขอขายมือสองสภาพนี้ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ครับ สิบแปด นิ้วข้างละสองนะครับ แล้วก็ในส่วนของคอร์สสามทาง นะครับ ในรุ่นโปรพัท สภาพใหม่นะครับ สภาพใหม่มากๆ ขอ เก้าร้อยเก้าสิบ รวมส่งนะครับผม เก้าร้อยเก้าสิบ รวมส่ง ไมลอยนะครับ เป็นไมโครเทค ตอง เก้า ดี นะครับ คลื่นใหม่นะครับ ตัวนี้ คลื่นที่ แปดร้อย นะครับผม คลื่นที่ แปดร้อย นะครับ พร้อมลูกใหม่สวยๆนะครับ ลูกใหม่สวยๆ ประมาณนี้นะครับ สวยๆ ขอ สองพันสี่ร้อย รวมส่งแล้วกันนะครับ ตัวนี้ สองพันสี่ร้อย รวมส่ง ส่วนตัวต่อไปนะครับ เป็นในส่วนของ ปลั๊กไฟโฮนิกนะครับ มีเบเกอร์นะครับ เป็นรุ่นเบเกอร์ มีแสดง หน้าจอเป็นดิจิตอลนะครับ เตาเสียบด้านหน้าก็มีด้านหลังก็มีนะครับ ตัวนี้ขอ หนึ่งพัน นะครับผม หนึ่งพัน ก็ในส่วนของแหลก หก ยู นะครับ ตัวนี้ หก ยู ลึก ยี่สิบสอง นะครับ เป็นของเอกนะครับ หกร้อย ค่าส่งค่อนข้างแพงนะครับ หกร้อยเก้าสิบ รวมส่งนะครับ แหลก ไม้มีหูจับนะครับ ส่วนแหลกพวกนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไม้ ปาร์ติเกิลนะครับ หกหนึ่ง น่าจะเป็น แปด ยู นะครับ ตัวนี้ แปด ยู ลึกประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด นะครับ ตำหนินะครับ ตำหนิ ไปแค่ สี่ร้อย บาทก็พอนะครับ ตัวนี้ ส่วนพวกนี้เป็นไม้แท้นะครับ สี่ ยู ลึกประมาณ ยี่สิบสอง สามร้อย บาทนะครับ ตัวละ ตัวบน สอง ยู ลึกประมาณ สิบเก้า นะครับ สามร้อย บาท ตู้ออเดอร์ หก ยังอยู่นะครับ สิบแปด นิ้วนะครับ ใบละ หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ นะครับผม สิบแปด นิ้ว แล้วก็ในส่วนของตู้เทอร์โบ สิบแปด ตู้เทอร์โบ สิบแปด นิ้วนะครับ ไม้ เอ็ม ดี เอฟ อ่า หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ เหมือนกันนะครับ ใบละ สวยเลยนะครับ ตัวนี้ตำหนิไม่มีหูจับ ส่วนตัวนี้เป็นตู้เสียงกลาง สิบสอง นะครับ สองคูณหนึ่ง นะครับ ไม้ปาร์ติเกิลใบละ ห้าร้อย บาทนะครับผม ดอกคาเนอินทนนท์นะครับ ยังอยู่ทุกดอกนะครับ ตัวนี้เป็นกระดาษ ดอกละพันห้านะครับ ตัวนี้เปลี่ยนหมวกใหม่ ดอกละพันห้า ตัวนี้นะครับ เดิมๆทุกดอก แต่ตัวนี้นะครับ อาจจะได้เปลี่ยนหนวดกุ้งนะครับ บางทีมาเสียงมาบางบางครั้งเสียงไม่มานะครับ โครงหล่อพันสองร้อยวัตต์ ตัวนี้เดิมทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้พันหกร้อยห้าสิบนะครับผม ตัวนี้พันหกร้อยห้าสิบ ตัวนี้ขอพันสี่นะครับ เอาไปแก้เอานะครับ ค่าซ่อมไม่แพงนะครับ แค่เปลี่ยนหนวดกุ้ง ไอ เอ็ม เอฟ คู่กับอบอ้อม สิบห้า นิ้วนะครับ คู่ละ ห้าร้อยบาทนะครับ ไฟทางนะครับ สองหลอด ต่อหนึ่งหลักนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ มีแปดหลัก แล้วก็ในส่วนของไฟประดับต่างๆนะครับ สนใจตัวไหนทักมานะครับ ดอก สิบห้า อี สามร้อย เอส นะครับ ดอกเดิม ยกคู่นะครับ มีหนึ่งคู่ คู่ละ สองพันห้าร้อย นะครับผม คู่ละ สองพันห้าร้อย นี้นะครับ เป็นมิกเซอร์นะครับ ในส่วนของ Behringer นะครับ Behringer เอ่อ คิว เอ็กซ์ หนึ่งสองสอง ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้เป็น Behringer แท้นะครับ พร้อมกล่องสวยๆ ใช้งานน้อยนะครับ ท่านไหนนะครับ ชอบในส่วนของของแท้นะครับ เสียงดีนะครับ ก็แนะนำนะครับ สภาพใหม่มากๆนะครับ นี่เป็นใบรับประกันนะครับ ใบรับประกันของบริษัทนะครับ บริษัท Behringer นะครับ ใบรับประกันแล้ว แต่ว่าในส่วนของประกันหมดแล้วนะครับ ผมก็ อันนี้จะเป็นคู่มือแล้วก็ใบรับประกันนะครับ ในส่วนของตัวเครื่อง สภาพนี้เลยนะครับผม ใหม่มากๆนะครับ ภาพนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดูด้านหลังก่อนครับ ด้านหลังนะครับ ยี่สิบเอ็ด เดือน เดือนแปด ปีหกเจ็ดนะครับ เครื่องนะครับ ปลายปีนะครับ นี่นะครับ เป็นบริษัทนะครับ เค ซี Music นะครับ Center นะครับ ที่เขตพระนครกรุงเทพนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของรหัสบาร์โค้ดนะครับ ก็ตัวเครื่องนะครับ ใหม่กิ๊กนะครับ เป็นรุ่น Behringer นะครับ คิว เอ็กซ์ หนึ่งสองสองสอง ยู เอส บี นะครับ เป็น mix สิบสอง ช่องนะครับ mix สิบสอง ช่อง มีเป็นเอฟเฟกต์แท้นะครับ มี คิว ในตัวนะครับ มี ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้มือหนึ่งนะครับหมื่นประมาณหมื่นสองนะครับ รวมส่ง ตัวนี้ผมขายในราคามือสองนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้นะครับ สนใจ รีบๆนะครับ ประหยัดไปได้ถึง สองพัน บาท ถึง สามพัน บาทประมาณนี้นะครับ Behringer แท้นะครับ ตัวนี้ปีในในส่วนของโฮนิกนะครับ ตัวละ เก้าร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวละ เก้าร้อยห้าสิบ บาท สติกเกอร์ไม่ขาดนะครับ เป็นปีแยก sub นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่สามตัว นะครับ เหลืออยู่สามตัว
ผมก็ยังบ่สับสน
เป็นรุ่นนะครับ Honig เอส เค สองศูนย์สอง Mark ทู นะครับ
เริ่มไป พันแปดห้า
Power นะครับ New Back นะครับ สภาพสวยๆ แอล เอ็กซ์ สามเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ขับ สิบห้า นิ้ว สิบสอง นิ้วนะครับ สภาพใหม่ๆ นะครับ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับผม สวยๆเลยนะครับ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ในส่วนของไม้สายนะครับ เคปล่ารหัส ซี เอ็ม เจ็ดสี่เจ็ด นะครับ สภาพมือหนึ่ง ตีเป็นมือหนึ่งเลยแล้วกันนะครับผม ตีเป็นมือหนึ่งไปเลยนะครับ ตัวนี้พร้อมกล่องนะครับ ความยาวของสาย อ่า ห้าเมตรนะครับ มีอยู่สองกล่อง สองชุดนะครับ ชุดละ อ่า ห้าร้อย บาทนะครับผม สองชุดนะครับ ในส่วนของไมค์ Behringer นะครับ Behringer เอส แอล แปดห้า เอส นะครับ ตัวนี้ไมค์คุณภาพนะครับ โคตรสวยนะครับ พร้อมกล่องแบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่มีสายนะครับ ตัวนี้ขอ เอ่อ เจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับผม เสียงดีนะครับ เสียงดีนะครับ มือหนึ่งก็พันต้นๆนะครับ Power Sound Base X สามห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ นะครับ วอลุ่มเสียหนึ่งข้างนะครับ แต่ว่าออกปกตินะครับ เสียง มันจะคอกแคกนะครับ ไส้ในแน่นๆประมาณนี้นะครับ ราคา สามพันเก้าร้อย นี่ถือว่าคุ้มๆนะครับ ยังไม่รวมส่งนะครับ ตัวเครื่องขนาด สอง ยู กว่าๆนะครับ ความลึกประมาณ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ใหม่ๆ สภาพใหม่ๆ นะครับ ฝายังไม่ใหม่นะครับ ฝาก็ยังใหม่ๆ ประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ power บริษัทนะครับหม้อแปลง ลูกใหญ่ๆประมาณนี้นะครับ สิบแปด นิ้วข้างละสอง อิ่มๆ บอร์ดไดแยกซ้ายขวาคาปาสี่ลูกนะครับ คาปาสี่ลูกประมาณน่าจะอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน ไมโครนะครับ ห้าพัน บาทนะครับ ฝาอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับหลอดไฟสีต่างๆมีทั้งใหม่และเก่านะครับใหม่ๆหลอดใหม่สี่สิบห้าแล้วกันนะครับหลอดเก่า หลอดเก่ายี่สิบห้าบาทแล้วกันนะครับผม มีอยู่หลายหลอดพอประมาณนะครับ มิกเซอร์ Yamaha เอ็ม จี แปดสอง สี่ เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ สวยๆเลยนะครับใหม่ๆใหม่ๆเก๊กนะครับ เป็น mix สี่ช่องนะครับ มีเอฟเฟกต์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเอฟเฟกต์แท้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ rack ใส่พวกเครื่องปรุงนะครับตัวนี้หนึ่ง สอง สามประมาณ สี่ ยู ลึกประมาณสิบเก้านะครับด้านบนวาง mix ได้นะครับ ห้าร้อยนะครับ อ่ะขอห้าร้อยบาทแล้วกันนะครับคลิปนี้แล้วก็ในส่วนของ อี คิว นะครับ ชั้นเดียวนะครับ เจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับประมาณนี้นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทสวย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านนะครับผมสวัสดีครับ